โทรศัพท์แม่มีฟังก์ชันกล้องหน้าไหมคะ ไมค์ไร้สายแม่มีฟังก์ชันตัดเสียงรบกวนหรือเปล่า แล้วลูกแม่มีฟังก์ชันควบคุมอารมณ์ไหม มันเป็นเรื่องเดียวกันนะแม่ มีฟังก์ชันคือใช้งานได้ ไม่มีฟังก์ชันคือใช้งานไม่ได้ ถ่ายกล้องหน้าไม่ได้ ตัดเสียงรบกวนไม่ได้ ควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ไม่มีเด็กก้าวร้าว ไม่มีเด็กเจ้าอารมณ์ มีแต่เด็กที่ยังไม่มีฟังก์ชันการใช้งานนี้ในสมอง มันคือ executive function หรือความสามารถในการทำงานขั้นสูงของสมอง หลักๆ แบ่งเป็น 9 ตัวแต่ไม่ต้องจำนะแม่ แค่แม่ลองไล่อ่านดูให้ครบ แล้วแม่จะรู้ว่าถ้าลูกมีฟังก์ชันเหล่านี้ทั้งหมด เลี้ยงก็ง่าย อนาคตก็ไกลแม่ แล้วมันจะมาได้ยังไง ฟังก์ชันเหล่านี้แม่คือผู้ติดตั้ง ต้องการเนื้อสมองที่ดีของลูก การเลี้ยงดูที่เปิดโอกาสให้สมองส่วนคิดถักทอวงจรประสาท และการฝึกฝนที่นานมากพอเพื่อให้วงจรประสาทกลายเป็นโครงข่ายที่แข็งแรง ตัวอย่างเช่น EF เรื่องของการวางแผน ลูกจะมีโครงข่ายเรื่องนี้ที่แข็งแรง ลูกสามารถจัดลำดับความสำคัญในชีวิตจนเป็นนิสัย อ่านหนังสือก่อนทำการบ้านก่อนแล้วค่อยไปเล่น โอ้โห สวรรค์เลยไหมแม่ กดติดตามแม่ดาไว้แล้วมาติดตั้ง Executive Function ให้ลูกกันค่ะ